อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูรักบี้ซาวโดมาฝากกันค่ะ วิธีทำ sourdough starter ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้สนิท พักไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 24 ชั่วโมง เทน้ำอุ่นลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งที่หมักไว้ประมาณ 25 กรัม และแป้งขนมปังตรายานอวกาศ คนให้เข้ากันแล้วปิดฝา พักไว้ 24 ชั่วโมง ทำเช่นเดิมจนส่วนผสมแข็งแรง ประมาณ 7 วัน วิธีทำรักบี้ซาวโด เทแป้งขนมปังตรายานอวกาศลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำและ sourdough starter ใช้มือนวดพอเข้ากันพักไว้ 1 ชั่วโมง ดึงแป้งโดให้ทั่วทุกด้าน พักต่อ 30 นาที ทำแบบเดิมจนครบ 4 ครั้ง และพักต่อ 2 ชั่วโมง แบ่งก้อนโดน้ำหนัก 150 กรัม ขึ้นรูปเป็นทรงรักบี้ วางลงบนถาดรองอบ พักจนขึ้นเป็น 2 เท่า โรยด้วยแป้งข้าวโพด กรีดเป็นเส้นให้สวยงาม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียส นานประมาณ 20-25 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี แล้วจัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูรักบี้ซาวโด แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ